เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่กับผมคุนมาร์กี้เช่นเคยนะครับอยู่เกม MU ORIGIN 2 นะครับ โอเค พอดีวันนี้นะฮะ ไปตัดผมมาใหม่นะก็เลย มันต้องทำคลิปแล้วอะอารมณ์มันได้นะอารมณ์กับทรงผมเนี่ยมันเป็นเรื่องหลักนะครับ ไม่ใช่นะครับเอาความจริงก็คือวันนี้เรามีอีเวนต์มาอีกแล้วนะครับนั่นคือกิจกรรมนะครับ แต้มสะสม2เท่านะครับในการสุ่มสมบัติมังกร ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมปล่อยไปเนี่ย มันเป็นระยะเวลาที่ห่างกัน พอสมควรเลยนะครับ เสื้อตัวเดิมนะครับแต่ทรงผมเปลี่ยนนะครับลองดูดีๆนะมันไม่ใช่วันเดียวกันนะครับ <laughs> โอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับ เราก็ไป สุ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเช็คแต้มก่อนตอนนี้เรามีอยู่500แต้มนะครับสุ่ม10ครั้งนะครับมันจะให้400แต้ม เพราะฉะนั้น4เป็น9 4เป็น13 4เป็น17 4เป็น21ต้อง สุ่มอีกทั้งหมด16ไม่ใช่16เลย ช่างแม่งนะครับเดี๋ยวคำนวณให้ดู ปึ๊บ9อ๋อ9 4 9 4 36นะครับ36ครั้ง เราก็จะได้แต้มที่ น่าจะพอดีนะครับผม จัดเลย โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ หอนนะหอน วันนี้ผมค่อนข้างอารมณ์ดีนะที่มาทำคลิปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คงจะ ไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไรกับสิ่งที่มันออกมามากมายนะครับต่อให้ มันจะดูแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่กระบี่เนี่ย มีคนต้องการแน่ๆนะครับแต่ผมไม่ปล่อยนอกกิลแน่นอนนะครับ ผมให้คนในกิลก่อน ไป ฮึบ ตึบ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  หุย ไอสัตว์ โอ้ ตกใจหมดถ้าแม่งเป็นอาวุธมือเดียวนะมึงโอ้เป็นอาวุธสองมือ แต่ออฟมัน เหมือนกันนะครับ เลยนะ ถือว่า มันดีนะ ถึงแม้ว่ามันแบบจะบวกพลังโจมตีน้อยนะ แต่ดีเลิศมัน 9% ดีเลิศ 9% นะ ใครที่เล่นเซตดีเลิศที่มันมีบวกดีเลิศ 20% กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดีเลิศก็ไม่ใช่แบบกระจอกนะ เวลามันขึ้นมาทีหนึ่งแม่งยิงสีเขียวกระจายเลยนะ โอเค อันนี้ก็7วัน เฮ้ย เมื่อกี้ผมเปิดได้30วันอันหนึ่งด้วยนะ ผ้าคลุมอะไรไม่รู้นะครับ นี่ไม่มีอะไร โอเค ไป ต่อ ฮู้ พ่นไฟ เนี่ย ดูดิ 5อันเนี่ย คือมันใช้ไม่ได้เลยอะ แต่ก็ได้เกาะมาสักทีนะครับ ผมขาดเกาะ นะฮะ ผมเล่นไนท์เนี่ย รู้สึกเหมือนจะมีของไนท์โผล่มาอันแรกเลยเนี่ย เหลืออีกครั้งเดียวแล้วเนี่ย ไป ตึบ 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 หมวกมาทำอะไร โอเค ขาโชค ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า มันได้แค่เนี้ย คือมันใช้ได้แค่อันเดียวเลยจริงๆนะ อันอื่นแม่งแบบ ม่วง ม่วงคือมันทิ้งอยู่แล้ว ทิ้งแน่ๆนะ พอส้มมาก็เป็นหมวกนะครับ น้ำยามาก็ขวดกลางอีก นายนะครับ นาย เข้าใจคำว่านายไหม โคตรนาย นาย เหนื่อย เหนื่อยนายนะครับ เหลืออยู่800 800 ถ้าเราสุ่มตอนนี้มันก็ได้ มันจะได้เท่าไหร่วะ 40 3 4 32 120 แต้มนะครับ มันก็ ถือว่าเป็นการสะสมแต้มไปก็โอเคนะ แต่ว่า เอามาสุ่มอย่างอื่นดีกว่า เผื่อ แต่ความจริงกูเติมอีก1,000เอาไงดีวะ เผื่อได้สีส้ม ไป วาย ไป ไป มีโอกาสอีก2ครั้ง มีโอกาสครั้งเดียว โอ้ นะครับ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ ค่อนข้างที่จะชินชานะครับ เหมือนกับการที่แบบ อ้าว แล้วกูไปเอาออกมาทำไมนี้ กดผิด ไอสัตว์เอ้ย โอ้แต่เอ้ย ถ้าสีฟ้า1,200มันก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่ ถือว่าโอเคนะสีฟ้า1,200เนี่ย โอเคโอเค เฮ้ยก็ เดี๋ยวนะ แป๊บ อีก1นาทีนะลงสกาเลตแล้วก็เดี๋ยวรีบจบดีกว่านะครับก็คือ อุ้ยผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะตอนนี้ก็ช่องของผมของเรานะครับ ก็เกิน 1,000 ซับที่เรียบร้อยแล้วนะผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับผม ก็เป้าหมายต่อไปนะครับที่เล็งๆเอาไว้ก็น่าจะให้มัน 2,000 นะครับแล้วเราก็ ผมก็จะทำกิจกรรมดีๆออกมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ช่วงสงกรานต์แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาที่ลงคลิปน้อยๆนะครับเพราะผมไม่ว่างนะครับงานหนักมากช่วงนี้ แต่ว่า บางวันเนี่ยผมก็เอาเวลามาก็แปลกเอาเวลาไป stream นะครับเอา <laughs> เวลาไป stream แต่ไม่ยอมลงคลิปไอ้เหี้ยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเวลา stream ผมก็จะเป็นช่วง 2 ทุ่มนะผิงไฟนะครับคือ มันจะมาแบบตรงเวลาบ้าง late บ้างหรือบางวันก็ไม่มาบ้างแล้วแต่นะแล้วแต่งานวันนั้นเลยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมมา ติดตามกันนะครับถ้าไม่อยากพลาดการ live stream ลงคลิปอะไรก็ฝาก กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ ต้องลากันไปก่อนอย่าลืม Subscribe ให้กันนะครับสวัสดีครับ